ได้ทั้ง
หมอปีนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
ผมนะหมอประการพิสารบุตรครับ
ค่ะค่ะ
ปีนี้อายุได้แปดสิบสี่ปีครับ
มีมีอะไร
ก็ผมนี่เป็นคน
ถ่ายทอดเลยค่ะ
ออกจากกลางเก่ากลางใหม่ของไบโอสเปรย์นี่หน่อย ผมใช้ไม่ได้แปดสิบวันแล้ว นะ ฮะ ปรากฏว่า ผมเจอเพื่อนๆหรือว่าคนที่รู้จัก เขาบอกว่าคุณหมอไปทำอะไรมัน <laughs> ทำไมทำไม ดูผมนี่กลับหนุ่มขึ้น ฮะ ทุกอย่างหมดครับ
จริงๆเนี่ยได้
ตัวผมเองผมก็รู้สึกว่าผมหนุ่มขึ้นประมาณ
ขออนุญาตครับคุณหมอครับ ผมได้ยินชื่อและได้ยินข่าวมา
ฮะ
แต่วันนี้เห็นตัวจริงแล้วผมบอกไม่น่าเชื่อ ว่าเป็นอย่างนี้จริงๆ
ครับเมื่อก่อนผมใช้ในไบโอสเปรย์นี่นะ
ครับ
ผมไม่อยากถ่ายรูปเลยครับ ถ่ายแล้วมันเป็นอิตาแก่งำเหงอะครับ เอาจริงๆครับ แล้วก็หนีการถ่ายรูปครับ ใช้แล้วประมาณเดือนเดียวเท่านั้นเองนะ เอผมเริ่มถ่ายรูปได้แล้วครับ <laughs> กลับรอเหมือนเก่าอีกแล้ว
<laughs> confirm confirm
คือ มันแปลกครับตัวผมเองนี่ผมรู้สึกว่าผมหนุ่มขึ้นประมาณห้าปีครับ
อืม
ทั่วๆไปทั้งหมดเลยนะครับพูดโดยทั่วไปเลยไม่ได้พูดแต่ละอย่าง ครับ แล้วมันก็เป็นความจริงฮะผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าผมผมนี่นะเคย อายุแปดสิบสามเนี่ยนะ ปีที่แล้วเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย ผมขึ้นบันไดทางด่วนเอ้ยขึ้นบันไดข้ามถนนฮะสะพานลอยฮะ ขึ้นไปแล้วต้องหายใจทางปากเลยฮะ เหนื่อยฮะหอบฮะแฮกแฮกแฮก เอ้เวลานี้ไม่ต้องแล้วครับผมกลับขึ้นสบายเลยแล้วก็ไม่เหนื่อยไม่อะไร กลับ นึกไปก็ประมาณเอ๊ะเมื่อห้าปีก่อนผมก็ก็ไม่เหนื่อย ฮะมันมันกลับได้นะจริงๆครับแปลกครับ
หมอดีใจมากใช่ไหม
อารมณ์ดี
ครับ
มาก
คือ คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าเป็นผลิตภัณฑ์
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะคุณหมอขอ
ตัวเดียว ในโลกเวลานี้ ที่ทำให้คนเราเนี่ยกลับหนุ่มหรือสาวขึ้นได้ ก่อนนี้นะผม ผมเป็นหมอที่เป็นหมอมาห้าสิบกว่าปีแล้วนะ ผมก็ศึกษาเรื่องการที่จะ พอผมย่างเข้าวัยชรา ผมก็เริ่มศึกษาเรื่องที่ที่จะทำให้คนแก่ช้าลง
ค่ะ
ทุกอย่างนี่ผมเรียนรู้หมดฮะไอ้การยายาทั้งหมดในโลกนี้นะที่ที่จะทำให้คนเราแก่ช้าลงแม้แต่ยาที่ประธานาธิบดีเรแกนทานอยู่ผมยังรู้เลย ฮะ ตัวผมเองผมก็เคยเอามาใช้ฮะ มันได้ผลว่าแก่ช้าลงครับ นิดหน่อย ไม่ได้ไม่มากเลยฮะ คือผมเป็นผมเป็นคนแก่ ที่ในกลุ่มเดียวกันแล้วเนี่ย ผมออกค่อนข้างจะเรียกว่าหนุ่มกับเพื่อน อยู่แล้ว เพราะเพราะว่าเพราะว่ายาที่ผมฝึก
เป็น
ยาต่างๆนี่นะที่ผมศึกษามาแล้วก็พยายามใช้ให้ให้ผมแก่ช้าลงนี้มันช่วยด้วย
คุณหมอคะ
แต่เวลานี้นะฮะ ครับ จากไบโอสเปรย์ฮะไม่ใช่จากยา
ยอมรับแต่โดยดี คุณหมอ
แล้วยาที่ผมเลิกใช้อยู่นะเมื่อเมื่อตอนที่ผม
ค่ะ
อายุแปดสิบแปดสิบ แปดสิบไปแล้วนี่นะ ผมค่อยๆเลิกไปทีละอย่าง นะ เวลานี้ผมเลิกหมดแล้วยาประเภทนั้นเหลือแต่ไบโอสเปรย์กับวิตามินธรรมดาวิตามินมัลติวิตามินนี่นะ เท่านั้นเองครับ ที่ผมใช้อยู่เวลานี้ ซึ่งถูกกว่าครับ ถูกกว่าราคาที่ผมใช้ยา ชะลอความแก่เมื่อตอน ทั้งทั้งที่ผมเป็นหมอนะผมซื้อยาประเภทนั้นด้วยด้วยทุนนะครับ
ได้ยินข่าวว่าคุณหมอจะขอขับรถเอง
มันตาฮะอันนั้นมันตาแต่ว่าตอนนี้ตาชักจะดีขึ้นแล้วฮะไม่ต้องใช้แว่นแล้วฮะ
น่ะ ดู
แว่นอันนี้เป็นแว่นขยาย
แว่นเท่มากค่ะ
ให้แสงสว่างขึ้นเท่านั้นเองครับ
ถ้าพูดถึงว่าอีกสักยี่สิบวันนี้จะขับรถเองได้ไหมเนี่ย
มา มันมันเกี่ยวกับ ครอบครัวนี้หน่อย ลูกชาย ลูกชายไม่ยอมครับ
เดี๋ยว
บอกว่าผมอายุมากแล้วมันอันตรายครับ
คุณหมอครับ แซงหน้ารุ่นเดียวกันไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
นะครับ
คุณหมอค่ะหล่อแซงหน้ารุ่นเดียวกันไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เลยครับ
ตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ผมเข้าใจว่าผมเดินไปในกลุ่มเพื่อนผมนี่ผมเป็นหนึ่ง
นั่นอ๋อขอเสียงปรบมือให้นายแพทย์ประการค่ะ โอเค
ฮัลโหล ผมชื่อนายแพทย์อนันต์เบญจจินะครับ อายุหกสิบห้าปี
ค่ะ
ก็จบแพทย์จุฬา เอ่อ ตอนนี้ก็ ทำหน้าที่เป็นแพทย์อยู่โรงพยาบาลเอกชนนะครับ ก็รักษาคนไข้ตั้งแต่สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นบางทีก็อยู่เวรถึงสองทุ่ม โดยเฉพาะเวรวันอังคารนะฮะ แต่ก่อนอยู่เวรเนี่ยก็เหนื่อยนะฮะ แต่พอมาใช้ไบโอสเปรย์นี่มัน ตอนนี้ไม่เหนื่อยแต่ก่อนผมชอบนั่งสมาธินะ พอทำสมาธิสักครู่มันก็วูบเข้า เอ่อเข้าภวังค์มันก็ สดชื่น refresh body and mind ขึ้นมานะฮะคือใช้เวลาสักสิบถึงห้าแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง ปรากฏพอใช้ไบโอสเปรย์นี่ไม่ต้อง แล้วกลางคืนผมชอบไปไดกอล์ฟ เอ่อ ก็เป็นนักกอล์ฟนะฮะก็แต่ก่อนนี่ต้องนอนก่อนพอกลับมาเพราะบ้านผมได้อยู่ปากเกร็ดนะแต่ว่ามา มาตรวจโรคอยู่ที่โรงพยาบาล แพทย์ปัญญามัน มันอยู่รามรามคำแหงซอยสี่มันคนละที่กันเลยเดินทางก็เป็นชั่วโมงไปถึงค่ำ ผมก็ต้อง ถ้าเป็นโยคะเขาเรียกอะไรฮะ มรณาเลยนอนตายนะคือการนอนตายก็คือเราจะดับความคิด การเคลื่อนไหวทั้งหมดนะฮะแล้วมันจะ จิตมันจะวูบไปแล้วมันก็จะสดชื่นแต่พอไปฉีดไบโอสเปรย์เอ้พ่น เอ้มันกลับไม่ไม่ต้องไปทำ ไม่ต้องไปนอนหลับหรือไม่ต้องไปฝึกสมาธิ
ค่ะเรียนผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันกุลนาถสุวรรณโชตินะคะ ดิฉันใช้นะคะวิวสเปรย์นะคะก็เนื่องจากตัวเองมีปัญหาเรื่องสุขภาพนั่นก็คือเป็นเกี่ยวกับกระดูก ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเกี่ยวกับกระดูกนี้ก็คือกระดูกพองกระดูกก้นกบกับข้อที่ห้านี่นะ มันมีปัญหาตรงที่ว่า คือมันมันมันใหญ่กว่าปกติพอง ตั้งแต่กำเนิดแต่ว่าตอนอายุน้อยๆเนี่ยเราไม่เจ็บ แต่พอ อมีลูกคนที่สองเนี่ย เริ่มจะมีปัญหาตรงที่ว่าคือมันทับเส้นประสาทแล้วขาเนี่ยจะอ่อนแรง นะแล้วก็ไปไป เอ็กซเรย์คุณหมอบอกว่าเป็น หมอนรองกระดูกเสื่อมนะมีผังผืดแล้วก็ มันทับเส้นประสาทเพราะว่าช่องว่างระหว่างกระดูกเนี่ยมันแคบนะหมอก็บอกว่าให้ผ่าตัดดิฉันก็ กลัวนะเพราะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าห้าสิบห้าสิบก็คือไม่แน่ใจว่าจะดีขึ้นหรือไม่ ก็นะอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่สามีก็ยังหล่ออยู่นะก็เลย ก็เลยเออ ก็เขาถามคุณหมอนะไปหาดิฉันไม่ไปหาคุณหมอท่านหนึ่งก็ คุณหมอวินิจฉัยให้ผ่าตัด ก็ไปหาคนที่สองคุณหมอบอกว่าทำยังดิฉันบอกว่าทำยังไงดีก็เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ก่อนนะ ให้ไปดึงหลังนะคะไปดึงหลังก็คือ
ทำใจนะ
อ่าทำกายภาพบำบัดนะคะ ก็ไปทุกวันนะขับรถไปทำกายภาพบำบัดเพราะว่าอาชีพเดิมก็คือเป็นแม่ค้า เวลาขายของเราต้องยกอะไรเองหมดเพราะว่าถ้าใช้คนอื่นนี่มันไม่ได้อย่างใจ ก็ทำโน่นทำนี่มันจะเจ็บยิ่งกว่าเดิมก็ไปทำกายภาพบำบัดแล้วก็ตังกับแผ่นความร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วคุณหมอก็ให้ยามานะคะรับประทาน ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบซึ่งซึ่งอยู่ในเม็ดเดียวกันเม็ดเล็กๆแล้วก็